กำแพงเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นกำแพงเมืองโบราณเมืองจิงโจวนะคะ ก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ให้เราชม
อันไหน อันนี้เหรอ
ถ้าอยากจะไปดูเมืองเก่าก็เดินเข้าไปข้างในแต่ว่ามีอยู่แค่สองกำแพงเนี่ย ตัวหนังสือที่เขียนอยู่ว่าเมืองจิงโจวอยู่ข้างนอกโน่น
อันนี้ก็จะเป็น ภายในบริเวณกำแพงเมืองโบราณ เมืองจิงโจวนะคะ เราก็จะเดินเข้ามาชมข้างในกันนะคะ เพราะว่าข้างในจะมีเมืองโบราณอยู่ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่กำแพง โบราณ เมือง จิงโจวนะคะ กำแพงเมืองจิงโจวนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ
这买包一个买个大家。你们这机器里。